สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์คำมา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้หนูมีการ์ดที่จะมาให้พ่อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือข้างในนะคะ อันนี้คำอวยพรที่หนูให้พ่อ มันอาจจะไม่สวยมากแต่หนูทำเพื่อพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทัปนันท์ดวงจันทร์ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำหนาว หนูขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณพัฒน์คงพล วันนี้ผมจะมาอวยพรวันพ่อครับ ขอให้พ่อมีความสุขตลอดไป ไม่เจ็บไม่ป่วย สุขภาพแข็งแรง อยู่กับผมไปนานๆนะครับ และสุดท้ายนี้ผมจะให้พ่อดูการ์ดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรายุยมเกิดครับ ชื่อเล่นชื่อก้าวครับ วันนี้ผมจะให้คุณพ่อจะมาดูการ์ดของผมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายผู้ชีพัฒน์เจริญป ห้า เลขที่ห้าครับ วันนี้ผมจะมาบอกรักพ่อลงในการ์ดวันพ่อครับ นี่ครับ ถึงมันอาจจะยังไม่สวยมากแต่ผมทำเพื่อพ่อครับ ผมขออ่านก่อนนะครับ รักของพ่อล้นฟ้าคณานับ เฝ้าฟูมฟักลูกน้อยดั่งดวงใจ พระคุณพ่อล้นเหนือกว่าสิ่งใด ลูกตั้งใจขอกราบบิดาเอ่ย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายตินเป็นคำครับ อยู่ป ห้า เลขที่หกครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาการ์ดวันพ่อให้พ่อดูครับ ผมพยายามสุดฝีมือนะครับ นี่ก็จะคือ พ่อครับ แล้วด้านในผมก็จะเขียนคำอวยพรว่า ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายร่ำรวยเงินทอง และคำที่ผมอยากเพิ่มเติมเข้าไปนั่นก็คือ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่ายร่ำรวยเงินทองอยู่กับผมไปนานๆครับ ด้านหลังผมก็ตกแต่งให้มันเป็นไม่ว่างครับ แล้วก็ที่ผมเคยไปเที่ยวกับพ่อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติกิติชัชชาสวนชื่อเล่นน้องตุล วันนี้ผมจะทำการให้พ่อ มันอาจจะไม่สวยสำหรับพ่อ แต่ว่าผมทำเพื่อพ่อนะครับ และขอให้พ่อโชคดีมีรวยเงินทอง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาชีรวิทย์สมชื่อ ชื่อเล่นชื่อเชนครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ วันนี้ผมจะมาบอกรักพ่อครับ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ไม่เจ็บป่วยง่ายครับ วันนี้ผมจะมีการ์ดมาโชว์ให้พ่อครับ ขอบคุณครับ
โอเค ไป
นี่ค่ะ วันนี้ วันนี้เนื่องในวันพ่อหนูได้ทำการ์ดมาให้พ่อค่ะแม้ว่ามันจะไม่ได้สวยมากแต่ว่าหนูต้องตั้งใจทำมากเลยค่ะ วันพ่อปีนี้ก็ขอให้สุขภาพพ่อแข็งแรงมีเงินทองไหลมานะคะขอบคุณค่ะ
ผมชื่อกัปตันอยู่ป ห้า ครับ เลขที่สิบครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ์ดครับ การ์ดนี้อาจจะไม่สวยและไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ผมทำมาเพื่อพ่อครับ ผมจะอวยพรให้พ่อครับ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยมีเงินทอง พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ขอบคุณครับ
น้องเจ้านายวันนี้ผมจะมาอวยพรให้พ่อครับผมขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย ผมมีการ์ดมาให้พ่อนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์จันทร์บำรุง ชื่อเล่นชื่อน้องเต้ เลขที่ สิบสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ครับ วันนี้จะมาบอกรักพ่อออนไลน์ครับ อันนี้คือการ์ดที่ผมทำให้พ่อนะครับ มันอาจจะไม่สวยมากแต่ผมก็ตั้งใจทำให้พ่อครับ ผมขออวยพรให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกไปนานๆครับ ขอบคุณครับ
โอเค พี่บูครับ วันนี้ผมจะมาเสนอ วันนี้ผมจะมาบอกรักพ่อครับ นี่ครับขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ร่างกายไม่เจ็บป่วยครับนี่ครับการ์ด แล้วผมก็มาทำการ์ดให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์เฟื่องฟูลอย อยู่ชั้นป ห้า เลขที่ สิบห้า วันนี้ผมมีการ์ดมาให้พ่อด้วยครับ มันอาจจะเป็นการ์ดที่ไม่ได้สวยมากแต่ทำด้วยหัวใจครับ วันพ่อปีนี้ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพวินรอดพ้น อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าแล้วครับ แล้วผมชื่อน้องกัปตันนะครับ วันนี้ผมก็จะอวยพรให้พ่อนะครับ ขอให้พ่อมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้ววันนี้ผมก็มีการ์ดให้พ่อด้วยนะครับ ถือว่ามันอาจจะไม่มีสีหรือไม่สวย แต่ยังไงผมก็ทำให้พ่อนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค สวัสดี
ครับผมชื่อปั๊มครับ ผมจะมาบอกรักพ่อครับ ผมรักพ่อที่สุดในโลกครับ ผมขอให้พ่อ ไม่ไปเที่ยว ไม่เด็ด ไม่กินเหล้า แค่นี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อชีต้าค่ะ วันนี้หนูจะมาให้การ์ดวันพ่อค่ะ มันอาจจะไม่สวยมากแต่ว่าหนูทำด้วยจิตใจค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชันวัฒน์กระดาษเพชรครับ ชื่อเล่นที่น้อยป้อยครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและที่ยี่สิบครับ วันนี้เอาการ์ดให้พ่อครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่สวย แต่ว่าตั้งใจทำให้พ่อมากครับ รักพ่อครับ ขอบคุณครับ
โอเคเก่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพอใจค่ะ วันวันพ่อปีนี้หนูจะอวยพรให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ นี่คือการที่หนูทำให้พ่อค่ะ
ค่ะ หนูชื่อโดนัทนะคะ วันนี้จะมาอวยพรวันพ่อค่ะ หนูขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยง่ายค่ะ เอ่อ อันนี้เป็นการ์ดที่หนูทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วค่ะ หนูอยากบอกพ่อว่า ถึงหนูจะซนถึงหนูจะดื้อแต่พ่อก็ไม่เคยว่าถึงขนาดที่หนูจะร้องไห้ แล้วก็พ่อก็สอนตลอดเลยค่ะ หนูขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอเชียปีวันพ่อปีนี้หนูขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลมาเทมา ขอบคุณค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อออกัสค่ะ วันนี้หนูจะมาอวยพรวันพ่อค่ะ ขอให้พ่อแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
เด็กชายมากันครับ วันนี้ผมจะให้พ่อมีความสุขครับ แล้วก็เลิกกินเลิกกินเหล้าครับ เลิกสูบบุหรี่ครับ ผมรักพ่อที่สุดในโลกครับ ขอบคุณครับ
อ่าดีมาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไออุ่นค่ะ เออวันพ่อปีนี้หนูขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เออ
โอเค
ผมชื่อน้องไอซ์นะครับ วันนี้ผมจะมาอวยพรวันพ่อและนำการ์ดให้พ่อนะครับ ผมขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ และสุดท้ายนี้ผมมีการ์ดให้คุณพ่อด้วยนะครับ นี่นะครับและข้างในจะมีผมกับพ่อและประตูนี้ครับ เอาไว้เปิดให้พ่อดูนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแบมค่ะ วันนี้จะมาอวยพรวันพ่อค่ะ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้พ่อมีความสุขเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรวรรณแก้วมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องชมพู่ค่ะ วันพ่อปีนี้หนูขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องออโต้ วันนี้จะมาอวยพรวันพ่อครับ ขอให้พ่อแข็งแรง ขอให้พ่อมีความสุขร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีโรคภัยเข้าถึงตัว ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวชตะวันใจปินตา ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเพลงค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้หนูจะมาอวยพรวันพ่อค่ะ หนูรักพ่อขอบคุณที่พ่อคอยดูแลหนูมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ วันนี้หนูมีการ์ดให้คุณพ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hello, my name is Julie Mortensen. My nickname is Julie. Today I have a father's gift card. You are the best father. I love you more than everything. I love you, Daddy. Thank you. Thank you. Goodbye.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนิวหญิง วันนี้หนูจะมาอวยพรวันพ่อค่ะ วันนี้หนูขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ มีเงินมีทอง และรักหนูตลอดไปนะคะ นี่ค่ะการ์ดของหนูค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องภูวเนศวันนี้ผมจะมาอวยพรให้พ่อ ขอให้พ่อมีความสุขที่ได้อยู่กับผมไปนานๆครับ แล้วขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงครับผมครับ
ค่ะหนูชื่อ น้องโบนัสป ห้า เลขที่ สามสิบหก วันพ่อปีนี้ขอให้พ่อมีความสุขมากๆ หนูมีการ์ดมาให้พ่อด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องแทนคุณนะครับ วันนี้ผมจะมาอวยพรให้พ่อนะครับ ขอให้พ่อ ร่ำรวย ให้มีตังค์เยอะๆ ขอให้พ่อมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
พันครับผมวันนี้ผมจะมาอวยพรวันพ่อให้สุขภาพแข็งแรงครับ ให้พ่อมีร่างกายแข็งแรง ให้พ่อร่ำร่ำรวยรวยครับ ขอบคุณครับ
อ่ะไป
ครับผมชื่อน้องอาร์ตี้อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าวันนี้วันพ่อผมจะมาบอกรักพ่อครับ ขอให้พ่อมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่อยู่กับผมไปนานๆ ผมมีการ์ดมาให้พ่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลดาอุตสาชื่อเล่นชื่อน้องใบเฟิร์นค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้จะมาเอิ่มเปิดการ์ดค่ะ นี่คือหน้าการ์ดค่ะ เปิดออกมานะคะ ก็จะมีคำอวยพรให้คุณพ่อค่ะ แล้วก็จะมีเอิมรูปคุณพ่อกับหนูที่หนูวาดให้ค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวที่สวนสาธารณะค่ะ หนูขอให้คุณพ่อสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมชื่อน้องนิวครับ วันนี้จะมาอวยพรให้พ่อร่างกายแข็งแรงร่ำรวยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพิมมี่ วันนี้หนูจะมาอวยพรให้พ่อค่ะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไป ทุกวันค่ะ แล้วก็ ขอให้พ่อได้โบนัส
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพิชยามีชอบ ชื่อเล่นชื่อจริงใจค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำการ์ดวันพ่อค่ะ อันนี้เป็นการ์ดวันพ่อของหนูค่ะ และอันนี้เป็นข้างหลังนะคะ สำหรับงานวันพ่อวันนี้หนูขอให้พ่อมีความสุขและร่ำรวยมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องฟอร์ดครับ ผมอยากให้พ่อแข็งแรง อยากให้พ่อ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับ มีความสุขครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ หนูชื่อน้องน้ำปั่นนะคะ วันนี้หนูก็จะมาทำโชว์การ์ดให้พ่อค่ะ วันพ่อปีนี้หนูขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปาล์มค่ะ วันนี้เป็นวันพ่อ หนูขออวยพรให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรง ได้โบนัสเยอะๆค่ะ อันนี้เป็นการ์ดวันพ่อที่หนูทำให้พ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องฮิวโก้ครับ ผมอยากให้พ่อแข็งแรงให้พ่อมีความสุขครับ ขอบคุณครับ แค่นี้ครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐกิจปัดเพชร เพชร ชื่อเล่นเอมอน เลขที่สามสิบสองปห้าปห้า เดี๋ยว
ขอให้คุณพ่อ
ขอให้ พ่อมีความสุขครับขอให้ร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หนูชื่อ คุกกี้วันนี้หนูจะมาอวยพรวันพ่อค่ะ หนูขอให้พ่อมีความสุข อยู่กับหนูไปนานๆ ร่ำรวย วันนี้หนูมีการ์ด วันพ่อให้พ่อด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมชื่อเด็กชายกิตนันท์นพจุนันท์จะมาเอาการ์ดให้คุณพ่อครับ ขอให้คุณพ่อ ร่างกายแข็งแรงและ ไม่เจ็บป่วยเป็นไข้ครับ
ครับผมชื่อน้องนาวาพ่อปีนี้ผมขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ แล้วผมมีการ์ดให้พ่อด้านในจะเป็นคำอวยพรแล้วก็รูปพ่อครับขอบคุณครับ